การยังไม่ชัดนะยังไม่วัดนะครับ วัด ถอน อาการทุ่นแบบเงียบๆอย่างนี้เดี๋ยวต่อ ต่อกระท่อหรือถอนตะข้อนี่วัดอย่างนี้เลยครับ คงจะเป็นปลามีไซส์นะ อุ้ยมีไซส์เลยตัวนี้ ได้เรื่องเลยเฮ้ยปลาใหญ่ โอ้ยโอ้โห นิลโบ้ ปลานิลโบ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบขออภัยด้วยนะครับที่หายไปนานนะเป็นเดือนเลย หน้าฝนนะครับออกไปตกปลาไม่ค่อยจะได้นะ ก็ออกออกไปแล้วนะครับแต่ว่าฝนมันไล่มานะก็เลยต้องกลับบ้านนะครับก็เลยไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็เลยไม่อยากลงคลิปอะไรไปนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะดูแล้วหงุดหงิดนะ ก็เล่นสปิ๋วเหมือนเดิมนะครับวันนี้ตกปลาที่คลองเจ้าที่เดิมเลยหมายประจำนะครับตอนนี้กลายเป็นหมายประจำผมไปแล้ว ถ้าคลองอื่นๆมันไม่ค่อยจะมีตัวนะเท่าที่สังเกตดูนะครับหลายๆคนที่ทำคลิปมาเนี่ยมันก็มีไม่กี่ที่แหละครับ ก็มีที่นี่แหละที่น่าจะโอเคสุดครับสำหรับผมในการเดินทางด้วยแล้วก็ในการหาทำเลในการตกด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเป็นสปิ๋วเหมือนเดิมนะ ไม้ตายเบาหนึ่งตะขอครับ อุปกรณ์เซตเดิมเลยคันเก้าฟุต สายเมนผมปรับเป็นสิบปอนด์นะชิงหน้าเป็นแปดปอนด์นะครับตะขอเป็นจินุเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับผม ก็เหยื่อที่ใช้ก็เบ็ดวิชชิ่งเหมือนเดิมนะครับ เหยื่อหมานประจำของเจ้านะ มาทีไรก็ไม่เคยแห้วนะครับถ้าเกิดใช้เหยื่อนี้ที่ของเจ้า มาลุ้นกันครับวันนี้จะได้ปลาอะไรกันบ้าง ก็งวดที่แล้วทำปลาใหญ่หลุดตัวหนึ่งนะงวดนี้ หวังว่าจะไม่พลาดแล้วนะครับ ลุยกันครับผม มาดูมาแรกกันนะครับ ก็จะเกี่ยวชิ้นขนมปังแหละครับเหมือนเดิมเลยตกแบบไม่ตายนะครับ เอาตาเบ็ดเล็กๆนะครับหนึ่งชิ้น ประมาณนี้นะครับ คุมเหยื่อแบบจับจีบบิดตูดนะครับ ก็บอกข่าวร้ายเรื่องนึงนะครับวันนี้มีแข่งเรือนะ <laughs> อาจจะนั่งได้อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับแล้วจะกลับบ้านแล้ว เรือน่าจะวิ่งทั้งวันเหมือนเดิมนะ นั่งตรงนี้ทีไรโดนทุกทีเลยกู <laughs> มาลุย หมายแรกลงน้ำแล้ว น้ำเหมือนเดิมนะครับไม่ลึกเลย ตื้นๆนะครับเจ็ดสิบเซน อืมมีอาการมีอาการไม้แรกลงไปมีอาการอีกแล้ว จะเป็นปลาอะไรเนาะ ไหลจมวัดไม่โดน ไม้แรกมีอาการเหมือนเดิมเลยนะครับ น่าจะเป็นปลาเล็กเหมือนเดิมนะครับ ตัวใหญ่ๆสักตัวกลับบ้านแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวแข่งเรือกันแล้วนี่ผมตกไม่ได้แล้วนะครับ อ้าวน้ำตื้นสักการตรงนั้น ทำไมทุ่นมันไหลอย่างนั้นวะ โดน ปลาหมอ ตัวแรกนะครับปลาหมานปลาหมอ ตัวแรกได้มาแล้วครับเป็นปลาหมอนะเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้ามันยังไงก็คงต้องปล่อยนะ ตัวมันไซส์เล็กอยู่นะครับไม่ได้ไซส์ใหญ่อะไร เป็นไซส์ใหญ่ผมเอานะครับปลาหมอเนี่ย การยังไม่ชัดนะยังไม่วัดนะครับ วัด ถอน ปลานิลเอ้ยไม่ใช่ตะเพียนครับ มาแล้ว <laughs> ก็โอเคอยู่นะ ไซส์มาตรฐานนะครับสองนิ้ว เจอยี่สกไหมเนาะวันนี้ ลงไปเอาอีกแล้วถอน โอเคแล้วนะครับ เก็บรัวๆเนี่ยนะ เหมือนรีบเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรือมานะ ทำเวลานะครับ เรียกว่า speed run แล้วกันวันนี้ ว่าจะเป็น นวดนิ่มแต่ขี้เกียจนะครับอย่างนี้ดีกว่านะ เกี่ยวชิ้นนี่แหละเหมือนเดิมดีที่สุดแล้ว ถอนก็จะซัดแล้ว แต่เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ รู้ว่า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  เป้าวันนี้คือยี่สิบแต้มนะครับได้ยี่สิบแต้มแล้วก็กลับบ้านเลยนะ เพราะ เรือมันจะมาแล้วมันจะไม่จะมาตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รีบตกรีบกลับดีกว่า เดี๋ยวจะปวดประสาทเหมือนเดิมนะครับ ถอน ไม่ใช่ถอนดิไหลจม <laughs> อีเกี่ยวท้องไอ้ห่าเอ้ยไม่กินได้เกี่ยวมา มาแต้มห้า ซัดเข้าเหงือกเลยเราแม่ ปากเปิกมีไม่เอานะ เฮ้ย มาต่อครับ ไม่ถึงครึ่งทางเลย ถอน <laughs> แถมหก จับรัวๆเลยนะครับ ไม่มีเสียเวลาเสียเวลาแล้ว พาแต่ไปอยู่นู่นอีก ทำเวลาหน่อยนะ ไม่รู้ว่าเรือมันจะมาตอนไหนนะครับ แต่ที่แน่เมื่อกี้มีผ่านไปแล้วลำหนึ่งแหละ <laughs> เล่นน้ำคลักเลย อุ้ยมีไซส์เลยตัวนี้ ได้เรื่องเลยเฮ้ยปลาใหญ่ โอ้ยโอ้โห นินโบ ปลานินโบ เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึง หวานนะ โอ้โหตัวใหญ่เว้ย โอ้โห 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 เล่นมันหวานเลยนะ ไม่เอา ไม่ ไม่ กลับบ้านเลยเนี่ยตัวนี้ได้มาเนี่ย เอ้ย มาแล้ว ใส่ทางฟ้าเลยเนี่ย โอ้ วิ่งมาจากไหนวะ เฮ้ย เอ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชม ปลานิลไซส์นางฟ้าของผมตัวแรกนะสำหรับคลองเจ้านะครับ น่าจะดันโลครับไซส์โลเลยนะเนี่ย ไม่เอายี่สิบแต้มแล้วนะฮะ เยอะเกินนะฮะเอา กินไม่หมดนะ ไม่ใช่ปลาใหญ่เอาลุดโถเอ้ยปลานิลเล็ก โอ้ วัดสักกันเดินเลยกู วัดแรงไปนิดนะครับ ปลากระเด็นขึ้นมาเลย ที่วัดแรงไปหน่อยก็กู นางสารลูกปลาเนี่ย ปิว อาการทุ่นแบบเงียบๆอย่างนี้เดี๋ยวพอ ต่อสักข้อหรือถอนสักข้อนี้วัดอย่างนี้เลยครับ คงจะเป็นปลามีไซส์นะ โอ้ตะเพียนไซส์ใหญ่อยู่นะครับไซส์สี่นิ้ว เพราะว่า ดูอาการทุ่นรู้เลยนะครับ โอ้ไซส์ big อยู่เว้ย เป็นเรื่องอยู่แหละครับวันนี้ เอาให้เต็มสูบเลยวันนี้ ไหนๆก็หมานขนาดนี้แล้วก็เอาให้เต็มที่แล้วกัน เงียบเลยทีนี้ ไปแล้วเหยื่อกู อือหืออือหือ อือหือ มา ตามมานะครับตะเพียนอีกแล้ว อีปลานิลจะมีมาตัวเดียวจริงหรอวะ ผ้าล่ะ ผ้าอยู่นู่น มาน่าจะได้เวลาที่เรือมันใกล้จะมาแล้วนะครับ ขออีกสักสองแต้มแล้วกันนะ พอได้ยินเสียงเรือมาแต่ไกลแล้วนะครับผม น่าจะฝืนได้อีกสักสองแต้มนะ มันมาจริงแล้วนะครับเรือ เสียงมาแต่ไกลเลยเว้ย กินก่อนเรือมาหรือเปล่าเราอะ กินก่อนเรือมาหรือเปล่า ถือว่าเป็นตะเพียนไซส์ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวขออีกสักแต้มแล้วกันเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเรือมาแล้ว เดี๋ยวจะตกปลาไม่ได้แล้วนะครับ มา แต้มสุดท้ายขอให้หมานนะ เป็นแต้มมันหมานนะครับ ถือว่าได้พอกินแล้วแหละ แต่เรือมันมาแล้วนะครับก็ต้องรีบกลับบ้านครับ อย่าไปฝืนเจ้าที่เขานะ ขอไซส์ใหญ่ๆตัวหนึ่งเร็ว ปลาอะไรก็ได้ แต้มสุดท้าย นั่นแหละ โอเคแต้มสุดท้ายเป็นตะเพียนเหมือนเดิมนะ เก็บของกลับบ้านครับ เรือมันใกล้จะมาแล้วแหละ เดี๋ยวจะยกหูกันนะครับ มาดูผลงานวันนี้กันนะครับ ก็นับคร่าวๆแล้วก็จะได้ประมาณ สิบเอ็ด แต้มนะครับ ไม่เกิน สิบสอง แหละ คิดว่านะ แต่ว่ามันมีไซส์สวยๆมันถึงตัวนะครับ เป็นปลานิลไซส์โลนะครับ ไซส์นางฟ้าเลย เดี๋ยวมาดูปลาใกล้ๆกันนะครับ มาดูผลงานใกล้ๆกันดีกว่านะ วันนี้อวดหน่อยนะครับ ใกล้ๆ <laughs> ก็จะมีปลาหมอตัวหนึ่งนะ เป็นตะเพียนไซส์สวยๆสัก สี่ห้าตัวนะครับ มีไซส์สองนิ้วสักหลายตัวอยู่แหละ ก็มีโทฟี่นะครับ เป็นปลานิลไซส์โลนะครับ ตัวหนึ่งใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะเลยนะครับ เกินฝ่ามือไปเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวปลาตัวเล็กผมจะปล่อยหมดนะครับ เหลือแต่ปลาตัวใหญ่เอากลับบ้านนะ เหมือนเดิมนะครับผม ก็เก็บของกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาตกประมาณชั่วโมงนิดๆนะ ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ได้ปลามาพอสมควรแหละ ได้ไซฟี่เป็นปลานิลไซส์โลมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือเป็นหมายที่มาทีไรก็ไม่เคยผิดหวังนะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อเป็นฟิชชิ่งทีไรก็ไม่เคยแห้วนะ โฆษณาเหยื่อเขาหน่อยนะ เขาอุตส่าห์สนับสนุนมานะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็ขอสัญญานะครับ ว่าจะพยายามออกไปทำคลิปบ่อยๆนะ ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวผมจะออกนะครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหแดดเปรี้ยงเลย แต่เสียดายนะครับ มันมีเรือแข่ง ก็เลยนั่งตกได้ไม่นานนะ เจอกันครับผม สวัสดีครับ